สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาแปด หา พา เอามาใส่หมวก
ดูดิ
ครับพาสอง
ปิด
เสือน้อย หาขุดปูครับ น้องแบ่งปันสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
น้องนับตังสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปหาขุดปูครับผม ไปเลยดีกว่า
บ้าพี่รู้จัก ไม่ไหวแล้ว
ตั้งถือถ่ายพ่อหน่อย ถือ ถ่ายตอนพ่อขุด
ไม่เห็นพ่อ
เห็นไหมเห็นพ่อไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เอาตั้งก่อนจับโทรศัพท์อะ
ถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้วตั้งเห็นพ่อไหม
เห็น
เฮ้ยตั้งถ่ายเด้อ เดี๋ยวถ่ายรูปปูด้วยนี่ เห็นรูปปูไหม
เห็น โอ้บ้านใต้ดูใต้เป็นกดไหมอ่ะ กดแสงแล้วนะ
ไม่ต้องกดหรอกนะพอถ่ายแล้ว อุ้ยลึกก็ไป
ลึกเหรอ
ใช่ มาอยู่ลึกจังเลย
มันดูลึก มันไม่ดูลึก ไม่ดูลึกจัง มันดูลึก
อยู่ลึกนี่ ได้ตัวไหมเนี่ย
ไม่รู้ ได้ตัวเหรอ
มากดหยุดก่อน
เดือดร้อน ยังไง
นี่ครับตัวเลข ปูตัวเลข <laughs> ครับรูอยู่ลึกอยู่ด้วยครับเนี่ย
อ่ะ
ลงลึกเลย
ทำไอ
เอาไฟคุ เห็นไหม
โอ้ย
อย่าไปจับนะมันอย่าไปจับนะเดี๋ยวมันกัดเนี่ย ได้แล้วตัว <laughs> ปูตัวแรกของปี
เฮ้ยตาไปจับอยู่มันกัด
เดี๋ยวมันกัด
ดูนี่เหรอ
นี่อีกหนึ่งรู เอาถ่ายให้พ่อหน่อยเร็ว พ่อจะขุดเร็ว
ไอดื้อกดมา
ตั้งถ่ายเห็นให้ถ่ายเห็นตอนจอบขุดนี่
ต้องไอ เห็นแล้ว
ตอนจอบขุดนี่ จะได้เห็นเด้อเวลาตอนเห็นตัวปูจะได้ถ่าย อุ้ย ลึก
นะ
ยังลึกเว้ยรูนี่
อ้าว มันตัวใหญ่รู้ว่าตัวไม่ใหญ่กันแน่นะ
ดูก่อน อุ้ย
ดูก่อน
เจอตัวแล้ว
เจอเหรอเจอแล้วเหรอเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไหนไหน
ไหนถ่ายให้ดู
ไหน
นี่ครับอีกหนึ่งตัว เดี๋ยว
ทำไมได้
มันมืดมองไม่เห็นนี่ <laughs> โอ้ นี่พ่อนี่พ่อ ปูนี้ปูนี้ ปูน้อยหนีบมือ <laughs> ปูน้อยหนีบมือนะปั้นแบ่งปัน อาย อาย <laughs> ปูมันนี่มือพ่อตั้ง
อีปูป่ะโอ้ไอปูป่ะ
โอเค 3ตัวแล้วครับนี่
นี่มีนี่แล้ว
โอเคเดี๋ยวจะขุดไปเรื่อยๆครับ
เจ็บมือไหม
นะเอาถ่ายนับตังคนถ่ายให้พ่อ
เจ็บมือไหม
นี่เดี๋ยวรูนี่รูนึงรูนี่จะมีตัวไหมนี่
มีหรือเปล่า
โอ้หลายรูเลยนี่
หลายรูแล้วได้นี่แล้วเนี่ย ตกใจ นี่
นะแบ่งปันแบ่งปันอย่า ไปชี้ลูกเดี๋ยวมันมีตัวอะไรอยู่ข้างใน
มันมีเรามีแมงป่องเรา
หนอน
ใช่
มี
มี
อันตราย
ตะขาบ
แมงป่องด้วยมีอาอาบ
ด้วย
ดูว่ามีงู
ว้ายไม่มีตัว
มันไม่มีตัว
ตัวอยู่ไหนอ่ะ
ตัวอยู่ใต้ดิน
เดี๋ยวดูรูนี้ต่อ นี่รูนี้น่าจะมีตัวนี่
ดูต่อเหรอ
ตัวน่าจะใหญ่เลยนี่รูนี้
ดูใต้ดินไต่
โอ้ยเหงื่อออกเลยเนี่ย ไป
โอ้โห รูนี้ลึกจังเลย
ไหน ไหน เห็นตัวมันยังอ่ะ
นี่ใกล้เจอแล้วใกล้เจอแล้ว
ไหน
เจอกระปุกเจอนี่มันออก
มามากลัว มาช่วยด้วย
อะไร
ไล่มันให้หน่อยอ่ะ
ไม่ทำไมว้านี่ตัวมันแล้วโอ้แล้ว
ไหนไหน
ไล่มันให้หน่อยกลัว
นั่นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ
ที่อยู่ใกล้พ่อตลอด
มันเอาตัวเตะป่อเหรอ
เห็นตัวปูไหม ผมจะจับออกมาให้ดูเด้อ
เจ้าปูขยับดูดิ มีรูปูเต็มเลยอุ้ยมีผีเสื้อด้วย
นี่ครับอีกตัวหนึ่ง
ว้าวเจอแล้ว
ปู
ไหน
ตัวหนึ่งไหน
นี่
พอได้นี่แล้ว
สี่ตัว
โอ้
แล้ว
ทำไมเราจังตัวเนี่ย
ไม่ตกใจ โอ๊ยตกใจ โอ๊ยตกใจ
มันหยุดไม่ได้
ไหนอ่ะ
พอไม่ตัวนี้มันเร็วจังอ่ะ มันไปเพื่อนมาที่ไหนเนี่ย
ไปหมดที่ ไหน
นี่อีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงตัวใหญ่ตัวนึงตัวนึงตัวใหญ่
อุ้ย
ตัวนึง
อ่ะถือกล้องให้หน่อย
ไหน
ตัวใหญ่ตัวนึง
ตั้งถือกล้องให้พ่อหน่อยเร็ว
ต้องเหรอ
ถ่ายให้พ่อหน่อย ถ่ายให้เห็นนะลูก ถ่ายเห็นดูนะเนี่ย
ของคุดยังไงเห็นรู้แล้ว
ได้แล้วหนึ่งตัวอุ้ย นี่ไง นี่ครับได้อีกแล้วหนึ่งตัว ตัวที่ห้า
เธอหลายจังอ่ะ พอหลาย
มันก็มี
เดี๋ยวนะ
พอดูดิหลายมากอ่ะ พันมันเยอะแยะเลย
นี่ครับนี่นั่นที่รูเต็มเลยนะ จะไหลคุดมันนี่ครับ
ดูเต็มเลยเหรอ
ตั้งท้ายพ่อหน่อย พ่อจะจับปู หนึ่งตัว
ได้แล้ว
ปูน้อยๆ
โอ้ ย ใช่เลย
โอ้ยโอ้ย นี่ดูนะ
มัน
นี่
โอ้ได้หลายแล้ว เอาไว้ตรงนี้เอาพอเอาไว้ใกล้ๆนะ
หมดแล้ว ตรงนี้หมดแล้ว
แล้วตรงนั้นต่อ
มา
รูอื่นที่
ตั้งท้ายพ่อด้วยนะ
คุณดูนี่ก่อน
นี่เอารูปตัวนี้เอารูปตรงนี้ก่อนนี่
เหรอ
ตั้งไปยืนตรงนู้นยืนตรงนู้นยืนบนนู้นแล้วก็ถ่ายพ่อถ่ายให้เห็นตอนพ่อขุดด้วย
พ่อพูดอันไหนไม่เห็น
แบ่งปันเอาวางไว้ตรงนี้ลูก แบ่งปันยืนตรงนั้นนะครับ
พูดตรงนี้เหรอ
เห็นพ่อไหมเนี่ย
เห็น
เห็นตอนเห็นจอบพ่อขุดได้เด้อ
เห็นแล้วเห็นจอบแล้ว แล้วก็เห็นตัวพ่อ
โอ้ ป้านตายดูไทย เบิร์ด ว้ายดู
ลูกใหญ่จัง ลูกใหญ่คือปูยักษ์
โอ้ดูปันลอยเลย เอาตัวปูแอบ
พ่อมาเลยจิกตัวเห็นอะ ตัวมัน
เฮ้ย มันเห็นมือมัน โอ้ปันเอ็น
ใกล้เจอตัวแล้วนี่
มัน
เออจิกใกล้จะตัวไม่เข้าไป
ไม่ได้เจอแล้ว ไหน
ไหนอ่ะ
แบ่งปันรออยู่ตรงนี้
นี่นะ
ตัวมันก็ ตัวแล้ว
ไหนอ่ะ ไม่เห็น
เดี๋ยวจับออกมาให้ดู
มีหมด
ค่อยถ่ายนะ ค่อยถ่ายตัวมันนะอ้าว
โอเค
นี่
นั่นแหละ
นี่หนึ่งตัว แบ่งปันกล้าจับไหม
ไม่ได้ตัก
โอ้ไม่กล้าจับ
ก็มันหนีบ
โอเคมาปิดกล้องได้ปิดกล้องก่อน
มันหนีมือปัน
โอเค
น่ะ น้ำตังดูหน้ามัน
หรือว่า
น้ำตังดู
ผม
น้ำตังดูหน้า
วางกล้องก่อน
ดูหน้า
ที่วางกล้องไม่ได้เลย มีตัวไหมเอานี่ มีตัวไหมน่าตัวมันตัวเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นตัวไหม อย่าเอามือไปจับนะ เดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวน้าจับเอง
แล้วมันจะหนีบเหรอ หรือมันจะหนีบ เห็นแล้วเกี่ยวเห็นแล้วยังไง พ่อนั่นน่ะ นั่นน่ะ
<laughs> นี่ครับอีกหนึ่งตัว
โอ้โหได้หลายแล้วพ่อ
ไหนมีตัวตรงไหนอีก มีรูไหนอีก
ดูนั่นอีกดูนั่น
เดี๋ยวเราเอารูนี้ก่อนเนี่ย
ดูนั่น เอาดูนี่ก่อน
เอารูหน้ากล้องเลยเนี่ย
ขอเหยียบนะ ขอเหยียบตรงนี้
ตังมองดูด้วยมีลูกค้าพอมาตัดผมไหม
ไม่มี
ช่างมาขุดปูลูกค้ามาตัดผมมารออีก
อุ้ย ได้ยินเสียงมัน มันวิ่งเร็วจังอ่ะปู มันพ่อปูมันไป
อุ้ย
ที่ไหนอ่ะ
โดนตัวแล้ววะนี่
ไหน
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้เจ็บเลยนะ โอ้ยตาปันหลุด บุยบุย
อู้รูนี้ลึกเว้ย
ไหน
ลึกไม่ถึง ตัวมันเลยเนี่ย
ทำไมมันคุดลึกจัง
มันขุดตอนดินเปียกมันก็ลึกดึกดึก
มาตรงนี้กันอยู่ยังไงอ่ะมันไม่รอดเหรอ
ลงมัน
ว่าข้างล่างมันเย็นเนาะ ล่างมันเย็นมันเปียก ใกล้เจอตัวแล้วใกล้เจอตัวแล้ว
โอ้ยมันเย็นจริงด้วยดินน่ะ เย็นจริงด้วย เจอแล้ว ไหน
อู้ ไหนยังเลย
ไหน
ในรูมันลึกอ่ะเนี่ย
ไม่รู้
ใช่รูปูไหมเนี่ย
ว่ารูงู
<laughs>
มันไปอลาดมา
ไม่เจอตัว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
เจอตัวแล้วปุ๊บ
ทำไมมันอยู่ลึกจังเลยอ่ะ เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยปึ๊บ อยู่ลึกจังเลยตัวนี้
มันก็คันแน่นเลยอ่ะตัวเนี้ย
นี่ครับอีกหนึ่งตัว นี่ปูนา
ทำไมมันก็ตัวแน่นจังอ่ะ
ไหนดูซิดูผลงานซิ นี่ครับอุ้ย ลืมกลับกล้อง ลืมพอลืมกลับกล้อง นี่ครับผล่งาน
นี พ่อ
7ตัวละ เดี๋ยวไปให้ยาลาบให้กิน นี่ เซียนตั้ง เซียนแบ่งปัน สองเซียน <laughs> มาขุดปู นี่ครับนี่รูยังเหลือรูอยู่นี่
พ่อขุดรูนั่นก่อนเลย
เดี๋ยวผมขุดต่อนะครับเด้อ
เดี๋ยวปัน
กล้องให้ ถ่ายด้วยนะ
หายไปนะ เดี๋ยว คุณรูไหนก่อน
รูนี้ก่อนเนี่ย
รูนี่เหรอ
มีตัวไหมเนาะรูนี้ทำไมรูมันเล็กอ่ะ
ไม่รู้
รูเล็กตัวเล็กแน่เลย นี่เจอตัวแล้วนี่
ทำไมเจอเร็วจังอ่ะ
ตัวมันเล็กมันอยู่ไม่ตื้นมันอยู่ไม่ลึกนี่
ไหน
นี่ครับ อีกหนึ่งตัว
โอ้ย เลยนี่
โอ้ทำไมตัวเล็กจังเลย โอ้ตัวเล็กจิ๋วคนเหยียบตาย
ไหนไปลองดูดิ
ถือให้เห็นปูนะ ถือให้เห็นนะ ไปนู่น
นี่ไม่ใช่รูปูไหมเนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไหน
อุ้ย รูหนูหรือเปล่าเนี่ย
ปันลังถือ
ใช่ไหมเนี่ยหรือว่ารู
เฮ้ยใช่ปูป่ะเนี่ย
เรือน
อดตัง
อะไรเนี่ย
อดไหม
ดูก่อนใช่ไหม
อดไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไหน
นี่
โอเค ตั้งถือให้พ่อหน่อย
เฮ้ย
ถือถ่ายในรูนี่ด้วยนะให้พ่อเห็นด้วย
ไหนปันไม่มีไอ้ปันถือ
นี่รูใหญ่
ไหนลองถือดิ
เดี๋ยวค่อยผัดกันถือลูกนี่ รูใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่
ไหน
อยู่ลึกนี่สุดแขนพ่อเลยนี่ ว้าย
มันจะหนีพ่อไหมเนี่ย
ไม่หนีบ หนีบเนี่ย ไอ้ปู
โอ้ไม่
ตั้งถ่ายให้เห็นพ่อว่ะถ่ายไกลๆ เย็บตัวหลังให้ถ่ายเห็นพ่อ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ถือนี่ไปให้พ่อนะ
ได้แล้ว
ไหน
นี่
ว้าย
ว่าย
ตัวใหญ่
ว่าย โอ้โหอยากนักเลยอ่ะ นักพ่อ
ว้าย
พอนักกับตัวใหญ่
ไหน
เฮ้ย
ไม่ถึง
เห็นไหม
นัก
นี่
มาโอเค ช่างภาพครับ <laughs> ไม่มีที่ <laughs> ไม่มีขากล่องครับ <laughs> ให้ช่างภาพตัวหน่อยครับนี่สองคนนี่ถ่ายให้ <laughs> น้องแบ่ง ปันกับน้องนับตัง เดี๋ยวพูดต่อนะครับเด้อ
ไม่ปูอีกอ่ะ เห็นแล้ว
ไหน
ตรงนี้นะ ฮะ
นี่ไง
เจอตัวนั้น
ไหน
รูยังใหญ่เลยอ่ะ
โอ้
ตัวเลย เฮ้ยตัวปูหรือตัวอะไรปะเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ย นี่
อะไร
อีกหนึ่งตัว
มันอดแล้ว
วางคนแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค ปิดไว้
เอ๊ะ
ยังไง
นี่ครับรูนึง ตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่วะนี่ครับนี่
นี่เหรอ
รูใหญ่อยู่
ไอ้เปล่า
เอาตังมาถือ ถ่ายตรงนู้นใครให้พี่ปานให้พี่ตังถือ เดี๋ยวแบ่งกันถือนะโอเค ปันมาอยู่ตรงนี้ปันมาอยู่ตรงนี้ นี่ตั้งถ่ายตรงนั้นถ่ายให้เห็นพ่อด้วย
มันมีแต่แมงมุมด้วย
พอคุณรู้ที่
โอเค โอ้ดินแข็งไว้ตรงนี้
ไหน
ดินมันแข็งดิ
เห็นมันแข็งปูอยู่ได้เหรอเห็นรูมันแล้ว
ไหน
อุ้ยทำไมมีมดอ่ะ
อ้าว
ไหน
มีปูไหมเนี่ย ทำไมมีมดอ่ะ
ไหนอ่ะ หรือว่ามันมากินปู
อุ้ย ครับ อืม
ในตะขาบ ไหนอ่ะอุ้ยมัด
นี่ประเด็นอ่ะ
รูอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยพ่อ
โอ้ย
รูอะไรเนี่ย มันเป็นแบบนี้
มีปูเลยลูก
ทำไมมันมีตะขา
โอ้ผีเสื้อเต็มเลยดูดิ
บอะไรแบบนี้ ผีเสื้อสวยงาม
ตับผีเสื้อ
ธรรมชาติ <laughs>
มันอยู่ลึกจัง
ไม่รู้ อะเอาไว้ตรงนี้ได้ไหม อย่าเอาวางลงอ่ะ
วางลงมันเห็นไหมลูกอู้นี่เจอโพงแล้ว
ไหน
เจอโพงแล้ว
ต้องถ่ายแต่มือพ่อนะ หนึ่ง
โอ้ เฮ้ย ทำไมโพงมันใหญ่จังอ่ะ
ฮะ ไม่รู้ อาจจะเป็นตัว
ใช่ปูหรือเปล่าเนี่ย ใช่ปูเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
หรือว่าตัวใหญ่
รู้ว่าตัวเล็ก ตัวไตเหรอ
ตัวใหญ่เหมือน ถ้าตัวใหญ่สูงขนาด
อุ้ย โดนตัวมันแล้ว
โอ้ย <laughs>
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย ไหน
นี
โอ้ตัว่ยังใหญ่เลย
อีกหนึ่งตัว
เอาใส่เลย
โอเค กดปิดก่อน นี่ครับปูรวมวันนี้ มากับเด็กๆได้อยู่ครับ10 กว่าตัวนี่ นี่ครับน้องแบ่งปัน นี
สวัสดีค่รับ
สวัสดีครับ น้องนับตัง สวัสดีครับ ของผ่าน กับสวัสดีครับวันนี้ก็
สวัสดีครับ
ได้แค่นี้แล้วครับพอแล้วเหนื่อยแล้ว มากับสอง หนุ่ม เหนื่อยแล้วไปครับนู้นบ้านนะครับนู่น บ้านอยู่ตรงนู้นร้านตัดผมอยู่ตรงนู้น เราก็เดินทางกลับดีกว่า
เดินกลับบ้านกัน
เดินทางกลับบ้านกัน
ออกเกม
ครับก็ได้อยู่ครับ10 กว่าตัว นะครับสองสหายหน่อย <laughs> มาครับ ก็ จะได้แค่นี้นะครับ ไม่ได้นับตังค์ แบ่งปันมานี้ลูก ก็นานๆที่จะได้มาทำคลิปเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับเด้อ <laughs> ช่อง ฟิชชิ่ง บาร์เบอร์ ครับช่อง
เอามีต่อ
น้อยเนาะ ไปทำคลิปบานๆให้เพื่อนๆพี่ๆนาๆได้รับชมกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เรามีเวลาผมก็จะทำให้เรื่อยๆนะครับ ครับก็กราบสวัสดีครับผม ครับผลงานรวม กดไปแป๊บเดียวนึงครับนี่ครับ ไปแป๊บเดียว เล็กหน่อยมันร้อนเนาะพอได้ลาบอยู่เด้อครับเด้อนี่ โอ้ พอได้ลาบอยู่
นิ่งยองนิ่งยอง่ยองนิ่งยอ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 ง
นี กลับมาถึงแล้ว ผลงานสองหนุ่มน้อยสองเสือน้อยสวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
ผลงานไปขุดปูมา
สวัสดีครับ ปูมา
ครับก็สวัสดีครับผมฝาก
สวัสดีครับผม
เอาแบ่งปันมาบอกหน่อยแล้ว
นี่
มาบอกหน่อยแล้วปู
ปู
โอ้ยังเยอะ
นี่
จริงไหม
มาฝากบอกว่ากด ฝากกดติดตามให้ช่องนาวิทย์ด้วยนะครับ
กด ติดตามให้ต้องอวิทย์เวนะครับ
ครับช่อง ฟิชชิ่ง บาร์เบอร์ ครับ
ต้องติดปะเบอร์อาร์
โอเค <laughs> สวัสดีครับพบกับช่อง ฟิชชิ่ง บาร์เบอร์ อีกเช่นเคยครับวันนี้จะพาเด็กไปหาขุดปู
ดูดิ ดู
ไปนับตังลูก มาเนี่ยไฟหมวกเร็วจะได้ไป เร็ว